อ่ะครับผม สวัสดีครับ ผมปุณพัฒน์ชื้อนะครับ วันนี้มาอธิบายเรื่องอ่าพูดขยายความเรื่องบัญญัติกฎหมายนะครับ เรื่องรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะครับ มาตราสี่หมายถึงศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิเสรีภาพและความเสมอภาคของบุคคล ย่อมได้รับความคุ้มครอง มาตราสองหกบัญญัติว่าการให้อำนาจโดยองค์กรของรัฐทุกองค์กร ต้องคำนึงถึงศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิเสรีภาพ ตามบทบัญญัติแห่งรัฐ รัฐธรรมนูญ สอง พระราชบัญญัติคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มาตราสาม นิยามว่า สิทธิมนุษยชน หมายถึงศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิและเสรีภาพ และความเสมอภาคของบุคคลที่ได้รับการ รองรับหรือคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย หรือกฎหมายไทยตามสนธิสัญญาที่ประเทศไทยมีพันธกรณีที่จะต้องปฏิบัติตาม มาตรา สิบห้า หนึ่งห้า นะครับ บัญญัติให้คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ มีอำนาจหน้าที่ในการส่งเสริมการเคารพการปฏิบัติตามหลักสิทธิมนุษยชน หรือการละเลยการกระทำอันเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน หรือการกระทำอันไม่เป็นไปตามพันธกรณีระหว่างประเทศเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนที่ไทยเป็นภาคีสมาชิก สาม ปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชน วรรคสอง ทุกคนย่อมมีสิทธิและอิสรภาพทั้งปวง โดยปราศจากการแบ่งแยกไม่ว่าชนิดใดอาทิเช่นชาติ ผิวเพศ ภาษา ศาสนา ความคิดเห็นทางการเมือง กฎหมายทางการระหว่างประเทศหรือดินแดนที่บุคคลสังกัด ไม่ว่าดินแดนนี้เป็นเอกราชอยู่ในความพิทักษ์ มิได้ปกครองหรืออยู่ใต้การจำกัดอธิปไตยอื่นใด สี่ กฎหมายนโยบายคำสั่งหลักสิทธิมนุษยชนมาตรฐานสากลเกี่ยวกับหน้าที่บังคับใช้และกฎหมายทหารที่ควรทราบ พระราชบัญญัติจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิ สิบเอ็ด มาตราแปดวรรคแปดวรรคห้า สรุป ในส่วนที่เกี่ยวข้องว่าการใช้กำลังทหารทำหน้าที่บังคับใช้กฎหมายดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งของการปฏิรูป แห่งราชอาณาจักรไทยหรือปฏิบัติ การอื่นใดตามที่กฎหมายกำหนด ประมวลกฎหมายอาญามาตราหกสิบแปด สมมติว่าการใช้กำลังอาวุธทางการ อาวุธของทหารที่ทำหน้าที่บังคับใช้กฎหมายต้องพอสมควรแก่เหตุนะครับ
ทองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี นายณรงค์ ยิ่งศิริผู้ตรวจราชการกรมการปกครองค่ะ พันตำรวจเอกสมชาย ภู่วงศา ผู้กำกับการ
พันธกรณีตามมาตราที่มาตรฐาน ยู เอ็น หรือกระบวนการยุติธรรม
ของชุดปฏิบัติการ
ทางอาญาได้แก่
นายคุณากร
ปฏิญญาว่าด้วยการคุ้มครองบุคคลให้พ้นจากการถูกกระทำการทรมาน และการปฏิบัติหรือการลงโทษอื่นที่เป็นการทารุณโหดร้ายไร้มนุษยธรรม หรือลดศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สองกล่าวคือการกระทำทรมานใด ก่อให้เกิดความเจ็บปวดหรือทรมาน ไม่ว่าในด้านร่างกายหรือจิตใจ โดยเจตนาที่จะล่วงละเมิด โดยการยุยงส่งเสริมของเจ้าหน้าที่รัฐ เพื่อบีบบังคับให้ผู้นั้นบุคคล ที่สามยอมบอกข้อเท็จจริงหรือให้การรับสารภาพ หรือเพื่อลงโทษผู้นั้นสำหรับการกระทำผู้นั้นต้องสงสัยว่าได้การกระทำนั้นเพื่อเป็นการข่มขู่ผู้นั้นหรือบุคคลอื่น ถือเป็นความผิดที่กระทำต่อศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ และพึงถูกประณาม โดยเหตุ เป็นการปฏิเสธต่อกฎบัตรขององค์กรการองค์กรองค์การสหประชาชาติ และยังเป็นการล่วงละเมิดต่อสิทธิมนุษยชนและเสรีภาพขั้นพื้นฐาน ที่มีการประกาศไว้ในการปฏิญญาสากลว่าด้วย สิทธิมนุษยชนว่าต้องไม่มีประเทศใดยินยอมให้มีการเพิกเฉย ต่อการกระทำดังกล่าว แต่ละประเทศได้ยินยอมให้มีการเพิกเฉย ต่อการกระทำแต่ละ ต้องวางมาตรการอย่างเข้มแข็งเพื่อป้องกัน การ ป้องกันการและต้องมีการฝึกอบรมเจ้าหน้าที่ของรัฐ ที่มีมอบอำนาจหน้าที่บังคับใช้กฎหมาย ตลอดจนเจ้าหน้าที่ ของรัฐที่มีหน้าที่ชอบตระหนักถึงข้อห้ามว่าด้วยการกระทำทรมานหรือการปฏิบัติหรือการละ โทษ อื่นเป็นการทารุณโหดร้ายนอกจากนี้แต่ละประเทศต้องวางระบบเกี่ยวกับวิธีการและทาง ปฏิบัติในการสอบปากคำบุคคลในสถานที่คุมขังหรือจำคุก และการปฏิบัติใดต่อบุคคลที่ถูกจำกัดอิสรภาพเพื่อป้องกันมิให้เกิดกรณีการกระทำทรมาน หรือการปฏิบัติหรือการลงโทษอื่นที่เป็นการทารุณโหดร้ายโดยการกำหนดให้การกระทำดังกล่าวมีมีสิทธิยื่นคำร้องทุกข์ต่อองค์กรของรัฐที่มีอำนาจหน้าที่เกี่ยวข้องโดยต้องทำการสอบสวนอย่างเป็นธรรมทันทีและต้องมีการดำเนินคดีอาญากับผู้กระทำความผิดหรือผู้ต้องหาว่ากระทำความผิดนั้นตามกฎหมายของประเทศนั้นด้วย ผู้ที่ได้รับความเสียหายมีสิทธิได้รับการชดใช้เยียวยาและค่าสินไหมทดแทนตามที่กฎหมายของประเทศนั้นกำหนด ไม่ตายก็สามารถเรียกร้องสินไหมทดแทนได้ ยิ่งถ้าเสียชีวิตพึงต้องจ่ายทดแทนหนักกว่า เพราะเป็นสิทธิมนุษยชนความเป็นมนุษย์ คือความเป็นคน คนตีความหมายเป็นทรัพย์มิได้ เพราะมีทะเบียนราษฎร์ที่ต้องจดจำแจ้งตั้งแต่บุคคลกำเนิดเกิดมาครู่นะครับครับเจ็ดนาทีจะเลยสามนาทีจะไปแค่สิบสักครู่นะครับเขาบอกสิทธิมนุษยชนหมายถึงศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิเสรีภาพและความเสมอภาคของบุคคลที่ได้รับการรับรองและหรือคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยหรือกฎหมายไทยหรือสนธิสัญญาที่ประเทศไทยมีพันธกรณีที่ต้องปฏิบัติตามนะครับอ่ะอันนี้เป็นการอ่านหนังสือเกี่ยวข้องกฎหมายเพื่ออธิบายขยายความด้านกฎหมายหลักสิทธินะครับเขาบอกรู้ไว้ใช่ว่าใส่บาตรเรียกหามยิ่งรู้เราก็อธิบายต่อขยายความต่อมันก็เป็นควรไม่ว่าจะเป็นอะไรก็เป็นคนเหมือนกัน การดำเนินการด้านความมั่นคงต้องสอดคล้อง กับหลักสากลด้านสิทธิมนุษยชนและหลักนิติธรรมตามแนวนโยบายของ นายกรัฐมนตรีเพื่อป้องกัน ไม่ให้กลุ่มผู้ก่อเหตุความรุนแรงนำหลักการดังกล่าว มาแสวงหาผลประโยชน์และทำลายภาพลักษณ์ที่ดีของเจ้าหน้าที่รัฐ ขณะเดียวกันจะต้องส่งเสริมการอำนวยความยุติธรรมให้กับประชาชนในพื้นที่ เนื่องจากเป็นปัจจัยสำคัญในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งและ ควรให้ความสำคัญในการให้ข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับปัญหาการก่อเหตุรุนแรงในพื้นที่ หรือต่อบุคคลอื่น บุคคลที่สามเนื่องจาก อาจถูกนำไปแสวงหาประโยชน์โดยการบิดเบือนความจริง ซึ่งจะมีผลกระทบต่อ การดำเนินงานของภาครัฐ ทั้งในเวทีระดับประเทศและระหว่างประเทศได้ผู้บังคับหน่วย และกำลังพลทุกนายควรส่งเสริม ให้ความคุ้มครองด้าน สวัสดิภาพและความปลอดภัยแก่เยาวชนในด้านต่างๆอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดอันตราย ต่อเด็กและเยาวชน แต่การส่งเสริมนั้นจะต้องไม่กระทำการอันเป็นการขัดกับความต้องการขนบธรรมเนียมและวัฒนธรรมของและเยาวชนอย่างแท้จริง อีกทั้งจะต้องส่งเสริมความรู้ในด้านศีลธรรม จริยธรรม และความเชื่อตามหลักคำสอนของศาสนาที่ถูกต้อง ควบคู่ไปกับการส่งเสริมและการพัฒนาด้านการศึกษาขั้นพื้นฐาน แก่เด็กและเยาวชนทั้งที่เป็นชาวพุทธ และชาวไทยมุสลิม เพื่อเป็นเกราะป้องกันไม่ให้ เด็กและเยาวชนเหล่านั้นถูกชักจูงให้หลงผิด รวมทั้งเป็นการทำให้เด็กและเยาวชนสมัครใจที่จะเข้าร่วมเป็นฝ่ายเดียวกับภาครัฐ ครับผม
เคสนี้เนี่ยนะครับก็สามารถจับกุมยาบ้าได้กว่า หกหมื่นหนึ่งพัน เม็ดก็เยอะอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมโดยทางตำรวจสืบสวนสน.บางชันนะครับรวบหนุ่มส่งของพร้อมด้วยยาบ้ากว่า หกหมื่นเม็ดนะครับคาห้องพักย่านเคหะร่มเกล้าอ้างว่าขนยาบ้าเพื่อที่จะใช้หนี้ เจ็ดพัน บาทขณะที่ตำรวจได้มีการเร่งขยายผลตัวยาพ่อค้ายาบ้ารายสำคัญด้วยครับ พันตำรวจเอก
ต่อไปนะครับ การล่วงละเมิดทางเพศ หมายถึงพฤติกรรมที่ละเมิดสิทธิ ของผู้อื่นในเรื่องเพศ ไม่ว่าจะเป็นคำพูด สายตา และการใช้ท่าที รวมถึงการบังคับให้มีเพศสัมพันธ์ การข่มขืน นอกจากนี้ ต้องคำนึงถึงความรู้สึกของผู้เป็นหลักการกระทำใดที่ทำให้ผู้หญิงรู้สึกอับอายหรือเป็นการล่วงเกินความเป็นส่วนตัวและผู้หญิงไม่ยินยอมพร้อมใจให้ทำหรือเป็นการล่วงละเมิดทางเพศ ทั้งสิ้น การล่วงละเมิดทางเพศเพื่อให้เข้าใจง่าย ขึ้นเป็นแบ่งเป็นสามประเภท คือ หนึ่ง การล่วงละเมิดทางเพศ ทางคำพูด เช่น การวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับรูปร่างหน้าตาการแต่งกาย ที่แสดงไปในทางลามก การเล่าเรื่อง ลามกหรือเรื่องสองแง่สองง่าม การตามจีบหรือการตามรบกวน การเกี้ยวพาราสี ทั้งที่รู้ว่าอีกฝ่ายไม่ชอบหรือการพูดจาแทะโลมและการใช้คำพูดที่เพื่อกระตุ้นอารมณ์ทางเพศ สอง การล่วงละเมิดทางเพศ การกระทำที่ไม่ถูก เนื้อต้องตัว เช่นการจ้องมองของการโชว์ภาพลามกอนาจารหรือ ภาพที่ส่อไปในทางเพศ การแอบดูตามห้องน้ำถ้ำมอง หรือการแอบถ่ายภาพตามห้อง ลองเสื้อผ้าหรือห้องน้ำ การโชว์อวัยวะเพศ การเผยแพร่ภาพถ่ายลามก ทางอินเทอร์เน็ตหรือสื่อลามกหรือคลิปวิดีโอเป็นต้น สาม การล่วงละเมิดทางเพศที่เป็นการกระทำ ชัด แจ้ง คือเช่นการเตะแตะต้องเนื้อตัวที่ไม่พึงประสงค์ การกระทำอนาจาร การกระทำต่อเนื้อตัวหรือต่อร่างกายของบุคคลอื่น ได้แก่การกอดกันและการ ร่างกาย การ เป็นการแสดงใคร่ ทางเพศ การขอมีเพศ การบังคับให้มีเพศสัมพันธ์ และการข่มขืน เป็นต้น นิยามคำศัพท์ ต่อไปทั้งนี้นะครับ ความผิดเกี่ยวกับทางเพศไม่ได้จำกัดให้ความคุ้มครองเฉพาะเพศหญิงเท่านั้น แต่มุ่งให้ความคุ้มครองเพศชายด้วย ตามประมวลกฎหมายอาญา การดูถูกหมายถึงการแสดงอาการเป็นเชิงดูหมิ่น หรือเหยียดหยาม สอง การดูหมิ่น หมายถึงการดูถูกเหยียดหยามผู้อื่น หรือการแสดงกิริยาท่าทางคำพูด หรือเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรเป็นเชิงดูหมิ่นว่ามีฐานะต่ำต้อยหรือไม่ดีจริงไม่เก่งเป็นต้น การเลือกปฏิบัติทางเชื้อชาติหมายถึงพฤติกรรมหรือการปฏิบัติต่อบุคคลที่อยู่ในรูปการตัดสิทธิ์ การไม่ได้รับอนุญาต การปฏิเสธ และการไม่ยอมรับเนื่องจากความแตกต่างทางด้านเชื้อชาติอายุเพศฐานะ ภาษา ความพิการ ความผิดปกติทางเพศ หรือการผ่าตัดแปลงเพศ และ การสงวนไว้กล่าวสรุปได้ว่า เป็นการจำแนกการกีดกัน การจำกัด หรือการเอื้ออำนวยพิเศษแก่บุคคลใดบุคคลหนึ่ง ด้วยเหตุผลทางเชื้อชาติ เชื้อสาย ชาติกำเนิดศาสนา สีผิว หรือเผ่าพันธุ์ สาม การทรมาน หมายถึงการกระทำ ใดก็ตามโดยเจตนา ที่ทำให้เกิด ความเจ็บปวดหรือความทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส ไม่ว่าจะเป็นทางกายหรือทางจิตใจต่อบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เพื่อความมุ่งมั่น มุ่งประสงค์ที่จะทำให้ ได้มาซึ่งข้อ สนเทศหรือคำสารภาพ จากบุคคลนั้นหรือจากบุคคลที่สาม การลงโทษบุคคลนั้นสำหรับการกระทำ ซึ่งบุคคลนั้นหรือบุคคลที่สามกระทำหรือถูกสงสัยว่าได้กระทำ หรือเป็นการข่มขู่ให้กลัวหรือเป็นการบังคับขู่เข็ญบุคคลนั้นหรือบุคคลที่สามหรือเพราะเหตุผลใดๆ บนพื้นฐานของการเลือกปฏิบัติไม่ว่าเป็นจะเป็นรูปแบบใด เมื่อความเจ็บปวดหรือความทุกข์ทรมานนั้นกระทำโดยหรือด้วยการยุยง โดยความยินยอมหรือรู้เห็นเป็นใจของเจ้าพนักงานของรัฐหรือบุคคลอื่นซึ่งปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งทางการ ทั้งนี้ไม่รวมถึงความเจ็บปวดหรือความทุกข์ทรมานที่เกิดจากหรืออันเป็นผลปกติจาก อันสืบเนื่องมาจากการลงโทษทั้งปวงที่ชอบด้วยกฎหมาย ตามที่อนุสัญญาต่อต้านการทรมานได้ยกเว้นได้แก่ การที่ศาลพิพากษาแล้ว หรือมีความผิดจริงต้องได้รับโทษตามกฎหมาย เช่นการถูกจองจำในเรือนจำและการ เป็นต้น การกระทำที่เป็นการทรมานเช่นการทุบตีการใช้กระแสไฟฟ้าจี้ตามร่างกายการแขวนร่างกายการทำให้ขาดอากาศหายใจด้วยถุงการบังคับให้อยู่ใน แสง สว่างในภาวะเสียงดังหรือในที่ที่มีความร้อนหรือความหนาวจัดการบังคับไม่ให้ได้รับประทานอาหารหรือน้ำการบังคับไม่ให้ใช้ยาในระหว่างถูกคุมขังการบังคับไม่ให้หลับนอนการขาดสุขอนามัยที่ดี การไม่ได้ ไม่ได้รับการรักษาพยาบาลการข่มขู่ว่าจะทำร้ายหรือทรมานหรือฆ่าผู้ที่ใกล้ชิดและจำลองการฆ่าเป็นต้นอันนี้คือทำไม่ได้เลยนะครับเป็นข้อห้ามเด็ดขาด มันตกเป็นฐานทรมานนั่นนะครับ แล้วการบังคับให้บุคคลสูญหายนี่ก็ห้ามมิให้กระทำนะครับ การย่ำยีนะครับคือหมายถึงการเบียดเบียนบังคับข่มเหงเช่นการย่ำยีจิตใจ การย่ำยีศาสนา การกล่าวคำสบประมาทหรือการแสดงกิริยาวาจาที่ดูหมิ่นดูถูกซึ่งหน้าต่อที่ประชุมหรือชุมชนเป็นต้น วิธีการนอกกระบวนการยุติธรรมวิธีการนอกกฎหมายหมายถึงการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย หรือการกระทำที่กฎหมายไม่ได้ให้การรองรับคุ้มครองได้แก่การทำร้ายร่างกายการอุ้มฆ่าหรือการอุ้มหายการซ้อมการทรมานการฆ่าตัดตอนการ การทำพยานหลักฐานเท็จเป็นต้นนะครับอันนี้คือ ไม่ได้เลยนะครับเพราะมันมีกฎหมายบังคับไว้แล้วครับณปัจจุบัน เพื่อความศักดิ์ศรีความเท่าเทียมความปลอดภัยของความเป็นมนุษย์ ทุกคน มีเท่าเทียมกันนะครับสิทธิมนุษยชน ศักดิ์ศรีแห่งความเป็นมนุษย์นะครับ และความยุติธรรม สำหรับทุกคน ที่มีจากหลักการพื้นฐานความเชื่อสากลว่า มนุษย์ทุกคนมีคุณค่า และสมควรได้รับความเคารพอย่างไม่มีเงื่อนไข โดยไม่จำกัดอายุ เพศ แหล่งเชื้อชาติ ชนชั้นวรรณะ อุดมการณ์ทางการเมือง หรือศาสนา ซึ่ง ปฏิญญาสากลด้วยสิทธิมนุษยชนได้ระบุว่าการยอมรับในศักดิ์ศรีที่มี ในตนเอง สิทธิที่เท่าเทียมกันและไม่สามารถ พรากออกไปจากมนุษย์ทุกคนได้ คือรากฐานของเสรีภาพ ความยุติธรรม และสันติภาพในโลก ดังนั้นมนุษย์ทุกคนไม่ว่าจะเป็นใคร ไม่ว่าจะมาจากที่ไหน เป็นเจ้าของสิทธิและศักดิ์ศรีเหมือนกันทุกคน ครับผม ก็ พอสมควร แก่เวลา จากการขยายขอบเขตในเรื่องข้อกฎหมาย ส่วนสิทธิมนุษยชน ก็ ไว้ผมจะเข้ามาบันทึกวิดีโอแล้วกระจายความรู้ต่อนะครับผม
<laughs>
สวัสดีครับ